สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกสี่นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธเนาะครับเนาะว่าคุณตายุทธเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่นะครับก็ยังให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังมากันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของคุณตายุทธอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่นะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชค้นะไปเด้อครับเด้อ
โอ
ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่บ่บ่มีจักตัวเลยกู
ใครอยู่กับบ่มี
อืม
มันตรงกันอยู่บ่ครับพ่อหนอม
บ่บ่บ่
บ่ตรงกับ
มันบ่ตรงนี่
ของ ตายุทธแม่นบ่
เอาปล่อยคนเด้อ
บ่บ่
คนละโตเลยแม่นบ่
เมื่อวานนี่
มาพี่คุณตามาพี่นางผิดมา
เมื่อวานนั่นหลวงพี่มาหากะมาหยุดหยุดว่า
เอาก็กล่องมาผีแม่กล่อง
โอ้ยนั่นวิทย์โควิดเถอะเนาะสิเอาหมูมาย่าง
เอาพวกพวกไปโก้เขาท่านเมื่อที่มันบ่ทันแล้ว
บ่ทันเข้าเรื่องงวด
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยัง
บ่บ่ทันมือ
เอาไปแล้วเตี่ย
บ่ทันแล้วยังเฮ็ดทางเฮ็ดหยังอีกซ้ำนะ
ฮะ
บ่
มีกลุ่มนอนมันเมาเหล้า
เพิ่งมาออกไปเอาเพียงอันนั้นไปคุยกันว่า
ครับ
บ่ทันปล่อย
ยังมาปล่อย
อืมยังบ่ทันปล่อย
ปล่อยให้สองคนให้ซ้ำกับ
อืม
หมาวิรัต
อ๋อแต่ว่ามื้อนี้จะปล่อยเนาะคุณพ่อเนาะ
เพิ่นเข้ามา
ปล่อยมื้อนี้ล่ะ
ครับนัดกันตรงเวลามื้อนี้เนาะตอนบ่ายๆว่าซั่น
ปล่อยมื้อนี้ ตรงเวลา
ค่ะ
ปล่อยเลยมื้อนี้
ครับ
เอา
ว่าจังได๋อาจารย์คำนวณได้ตัวใด
ถาม การคำนวณตัวใดบอกมา
เจ็ดศูนย์สามมีแต่สื่อว่า
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
อืม
คำนวณตรงวันบ่ตายุทธ
ตรงปีมันมันตรงแล้วกับตรงเลข ประจำวันฮักตั้งนะ
ครับ
เจ็ดศูนย์สามห้วย กูว่าที่ออกเลขมันจะมานำเขาอีกแท้ขึ้นอยู่
เลขต่ำ เลขต่ำงวด
ฮะ
ต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยงวด
ตามมาบ่
โอ้เป็นเด็กต่ำ
เออเป็นเลขต่ำงวด
แม่นบ่พ่อ
เจ็ดศูนย์สาม
คำว่าต่ำเนี่ยต้องต่ำกว่าห้าสิบมาสิบ่
เออต่ำห้าสิบลง
เออ
ครับอ๋อ
ไปเลยเลข
อันนี้เป็นเบือกับเมือโลดต่ำกว่าห้าสิบลงมาโลด
ครับ ครับ ครับ
เลขกัน
อืม
ครับไปที่
คานคาสมมติว่ามันสิออก เจ็ด ศูนย์จังสี่มันเป็นไปบ่ได้มันต้องแม่นศูนย์เจ็ดจังสี่นะ
ครับ ครับ
เออเลขกันมันเลขต่ำ
แต่ว่ามักเจ็ดศูนย์สาม
เออ อืม
เจ็ดศูนย์สามเลยคำนวณมาเลยตรงเจ็ดศูนย์สามเลย
มันมันเฮ็ด เออ เจ็ดศูนย์สามเลย
เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
วันที่ต่ำเจ็ดศูนย์สามโอ้วันที่ต่ำเจ็ดศูนย์สามร้อยพูดร้อยว้อน
ครับ
จังว่ามือนี่บ่ซื้อมืออื่นซื้อแน่นอนมืออื่นเข้าไปแน่นอนนะ
อาจารย์ขึ้นอยู่
มื้อเขาตลาดจัดเลยแม่นบ่
จัดเลยมืออื่น
มื้ออื่นบ่สิเข้าไป
ครับ
สิเข้าไปมือนี่เข้าไปบ่ซื้อเพราะว่าเลขบ่ทันปล่อย
โอ
ครับ
เอ้อถ้าถ้าถ้าเลขตัวนี้น่ะนะ
ครับ
ค่ะพ่อ
ถ้าเข้าไปก็สิไปซื้อเลขตัวนี้
ค่ะ
มือเงินผู้โตเอายั่วกระถามอยู่หัวให้ว่าท่านนั้นมือ
อืม เอาย้วยนี่เพิ่นเสียเลยเด้อเพิ่นเคยได้นำเพิ่นซื้องวดบ่หันก็เบิด
ครับ
บ่แม่นหน่อยเด้อเพิ่น
แหม่
ถ้าถ้าออกนี่เพิ่นได้หลาย
ผู้ใดพ่อ
เราซื้อเจ็ดเราซื้อสี่เจ็ดนี่
อืม เออเขาซื้อ
ตั้งนี่บวกสี่เจ็ด
ครับ บูทวิทเนาะน้อยเดียวมันออก
สี่เจ็ด
มันบอกเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
มันบอกเจ็ด
ค่ะ
เอาเลย
มื้ออื่นก็สิ
แต้มเดียวเนาะ
เอารถเพิ่นนั่นน่ะไปมื้ออื่น
เต็มเลย
เอารถเพิ่นไปคือเก่า
จุ่มมัน อันนั้นเพิ่นเลขกันอีนั่นเพิ่นมีแต่สูงเบิดแม่นบ่ล่ะ
เออมันสูงเบิด
ค่ะ
ถ้าแต่ก็ตกไก่อันอีหยังอันเดี๋ยวมันเศร้าออกแล้วมันว่าเขากำหมดเขาหยัง
มื้ออื่นสิซื้อเลข
อ๋อ
ตามงวด
ตัวนี้
นั่นล่ะค่ะก็อยากเอ่ยถึงเขา
เออแม่น
อืมบ่อยาก
อืม
อัน
เอ่ย
เอาแตะเลขเข้านี่ล่ะค่ะ
โคราชแหมอีน้ำหนึ่งเฮาแหม
เอาเลขเฮาเลยเอาใส่เลขเฮาเลยมัน
แม่นรู้จักอยู่
มันอันนั้นแล้วมันต้องเข้าไหมเลขว่ามันสิเอางวดบ่หันว่ามันสิโปะได้เลยเว้ย
ครับ
เรียกว่าสิได้เลยมั่นใจเลยแมันบ่
เออมั่นใจเด้อบางหันงวดบางหัน
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกเพิ่นนอนแล้วงวดนึงหั่นเนาะ
ค่ะ
บอกก็ซื้อน่ะนะ
เออ
อื
มันก็ยังมาดันออกเจ็ดหาย
ม
มื้ออื่นนี่สิเอาตัวนี้ก่อน
พุทธวิทย์เนาะ
โอ
อืมสิ้เอาลอตเตอรี่ก่อนมื้ออื่น
สามารถเตือน หก
จังไดก็เป็นตัวยืนเลยล่ะศูนย์
เก้าบ่เจ็ดเก้าห้า
อืมวุดวิทย์น้อยเดียว
เอียงก็พอ
ศูนย์นี่เป็นตัวยืนเลยงวดนี่ถ้าเบิ่งถ้าบ่แม่นคือท่วม
โอ้แสดงแสดงว่าศูนย์เด่นบ่
พอ เออต้องศูนย์แน่นอนเลย
แม่นจะบ่ตายุทธ
อ๋อก็นี่ล่ะก็มัก
อืมถ้าเบิ่งถ้าบ่เสีย
ศูนย์นี่ล่ะ ยังว่าเลขต่ำก็ยังบอก
เลขต่ำ
เจ็ดศูนย์สาม
เออ
อืม
เจ็ดศูนย์สามเลยเนาะ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
ครับครับ ครับครับ
อืม
เลขเด่นคือศูนย์
เออ
เออ
เล่นนี่ศูนย์
ศูนย์มาแน่นอน
ถ้าวิ่งก็วิ่งศูนย์เลยงวดนี้
แก่แง่ก็บ่
โอ้ผู้ใดมักเมื่อยให้เมื่อยศูนย์ไปเลย
เออ
แก่แง่ก็บ่อยู่หมด
อืม นี่
เจ็ดศูนย์สาม
เป๊ะ
อืมเจ็ดศูนย์สาม
อ่ะพ่อน้อมจัดสองตัวแยกให้เบิ่งก่อนนะมันสิแยกเป็นลักษณะไหนฟันธงตัวไหน
จับ จับ จับสองตัวนี่
ครับ
เฉียวศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อืมเฉียวศูนย์เจ็ด
ครับ
ศูนย์สามอีก
อืม บาทนี้เก่าศูนย์สามอีก
ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
อืม
เออ
อืม
ค่ะ
เอาศูนย์ย่างมันจะไป
เอาศูนย์ยั่งเฉียวศูนย์ยั่ง
ครับ
เออ
เอาศูนย์เป็นหลักเอาศูนย์เป็น
นี่ตอนนั้น
เอาเออเอาศูนย์ไปตัว
เด่น
แต่มากลับต้องมีย่าน
อันนั้นมันเลย
ศูนย์เป็นหลักศูนย์เป็นเด่น
บอกกลับแต่ซ้ำผมมากลับสามศูนย์เนี่ยมามุมนั่นนะก็เลยบอก
มันสิเป็น
เอาแบบว่าต้องกลับเลยจี
อืม
ถ้ามีซื้อถ้ามีสิบอกกลับสิยิงศูนย์สามตัวเดียว
ครับ อ๋อครับ
เสียนยิ่งออกทั้งเจ็ดสิยิ่งออกทั้งสามเลยนะเอาศูนย์นี่ยืนบานี้สาม
ครับ
ปีสามยัง
อยู่ทั้งนี้ก็สิยิ่งออก
ปีสามศูนย์บ่แม่นดอกคืออยู่
ยิ่งออกทั้งนี้เลย
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าจะมีถือกันบอกอีต้อมก็ออกหยังนั่นมันออกศูนย์สาม
อืม
บอกต้อมมาท่านไป
เอาเลยเอาเลยงวดนี้
ค่ะ
งวดบางหันโอ้ยคือออกไปจังซั่นนี่ว่ามันสิกลับ
ไก่เคี่ยงนี่แหละกับพีชแค่ตัวเดียวดิ
ไก่เคียงมันบ่แม่นนี่ยังสั่นถ้าไก่เคียงมัน
ครับ
ต้องเอาเป๊ะๆเนาะ
โตเนาะ
ต้องเอาเป๊ะๆเลยเลขมันจังคือเข้าแต่แรกๆกันเห็นบ่มันสิเป๊ะ
ครับ
เฮาหลุดจากงวดแล้วนี่พ่อ
เป๊ะได้เป๊ะได้เลยฮะ
หลุดจากงวดแล้ว
รุดหลายงวดอยู่ดิมันหักบ่ป๋าดอกมันหักติดอยู่มันหัก
เนาะ
ครับ
มันก็ซ้ำบ่เข้าตัว
มันก็ติดอยู่แต่มันหักบ่เข้า
เออ
อืม
เบิด
เออมันบ่เข้าเบิด
เออมันบ่เข้าเบิดเนาะ
เฮาอยากให้มันเข้าเบิด
เฮาอยากให้มันเป๊ะเลยเป๊ะ
แม่นคือแต่ก่อน
มันสิมีโอกาสเข้าเบิดคือแต่ก่อนบ่ฮะ
เลยนะ เออแต่ก่อนนี่มันมานํกันมันเป๊ะโลดเด้เป๊ะย่างไป
มันสิมีโอกาสบ่
มันจะครับ
ก็กลับเท่านั้น
ครับ
เออมันก็แปลว่ามันกลับบางทีก็แปลว่ามันเข้าโลดนะ
ค่ะ
อืมมันเข้าตัวกลับบางที
สิมีโอกาสเข้าบ่หนู
มันก็มีเท่านั้นแหละ
อืมมันมีเท่านี้ล่ะอืมมันบ่หลายตัวหรอกนี่
บ่หลายตัวดิ
ตัวนี้บ่จับบ่ครับนี่
เจ็ด
ใช่
นี่นี่ตัวหน้ากับตัวหลัง
โอ้ยมันบ่เคยออกใส่
เจ็ดศูนย์
บ่ครับ
จังสั้นเนาะ
สาม
อ๋อครับ
เออ
เอาศูนย์นี่ล่ะศูนย์เป็น
ครับ
เอา
หลักสิบ
เอาศูนย์อย่างเลยบ่ครับ
ศูนย์ยืนอืม
ศูนย์เป็นหลักสิบ
เอาศูนย์เป็นหลักสิบ
อ๋อครับ
เจ็ดศูนย์สาม
หน่วยสิบเอาเอาเป็นหลักสิบเลยศูนย์
ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ครับ
อืม
เอากระเจ็ดศูนย์พร้อมด้วยกันเป็นหลักสิบ บ่เจ็ดศูนย์เอาบ่
ศูนย์อืมหน่วยสิบ
มันก็ต้องกลับเนี่ยศูนย์เจ็ดกับเจ็ด
ฮะ
ก็แล้วแต่ตีกลับเอาแต่
ศูนย์ อืมก็แล้วแต่
เออก็แล้ว
ว่าตั้งนี้บ่มัก
ตีกลับเอา
ก็แล้วแต่ข้าเจ้ามืออื่น
อ๋อ
อันนี้ตัวมันแปลกคือว่าตัวหน้ากับตัวท้ายนี่เจ็ดสามเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่า
นี่ เออเออ
ก็แล้วสามเอาผู้เขียน
ครับ
เจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามไผมักกะกลับเอา
มันเสียน
เออถูกต้อง
ส่วนมากเลขที่เฮาได้มาน่ะมีตั้งแต่โตยืน
ครับ
ยิ่งใส่หมู่ส่วนส่วนส่วนมากมีแต่โตยืน
ค่ะ ค่ะ
นี่ ยืนยืนคือ
ยืนเลยแม่นบ่ครับตัวนี้
นี่ยืนคือศูนย์นี่นะมันสิยิ่งใส่เจ็ดมันสิยิ่งใส่สามบางทีนะมัน
ครับ ครับ
คันเฮาได้ตัวยืนอก
ครับครับ
ส่วนมากมันสิยิ่งจังสี่
คันเฮาได้ตัวยืนเฮาก็มีโอกาสเข้า
เออเฮาก็มีโอกาส
มีโอกาสจับเข้า
อืม การลงทุนน้อยพร้อมเนาะครับเนาะ
ลงทุนหน่อยพร้อมนี่อย่าไปซื้อหลายตัวมัน
ครับ บ่ต้องซื้อหลายตัว
ออกเท่านี้แหละเลขแต่มันสิออก มันบ่ได้อันนั้นหรอก
เนี่ย
อืม
เฮาซื้อได้หลายความถูกมากกว่าติดลบ
ครับ
แม่นบ่ล่ะมันบ่ได้เฮาเข้าเรียน
ครับ
สองตัวเน้นๆจังซี่ดีกว่า
ครับเอาเน้นๆนี่ก่อนนะครับเนาะ
เออเออบาดนี้เลขสามตัวเฮาก็ตดไว้นำ
ครับครับ
ค่ะ
เออ
กันไว้เนาะครับเนาะ
กันไว้นำเนาะเฮาตดไว้นำ
เพราะว่าคำนวณได้แล้วก็คือต้อง
ค่ะ
เออ
กัน
ต้องกัน
ครับ
อืม
ตัวนี้ล่ะแผลนี่ล่ะ
งามอยู่ล่ะ
มันงามเด้เลขงวดนี้งามเด้
งามงามงาม
ครับ
ว่างวด
เจ็ดศูนย์สามเนาะ
ศูนย์สามนั่นก็ถือ สามหมื่นกว่าก็ศูนย์สามมันออกตอนตอม้ท่านเนาะ
โอ เคยถือบ่ตายุทธเด็ก
แม่น แม่น
มันงวดนี่แหล้วบอกอีตอมบ่ท่านเมื่อนั่นตอมที่เมื่อคันมัน
ชุดนี้มันเคยถือบ่ ครับ ครับครับ
มืองานมืองานน่ะเนาะ
มืองาน
ผู้นี้สำเพิ่นก็เคยได้น้ำเพิ่นก็ถามตัวเนาะ
แต่ว่าสามตัวตัวได้ต่ำงวดนั้น
ฮะ งวดนั้นบ่เอาก็จะ
สามศูนย์สาม
อืม
โมเมนต์โมเมนต์นะมันสามศูนย์สามนะงวดมัน แต่ว่าศูนย์สามแน่ๆถ้ามีถึงตอมนะ
ครับ
งวดงวดผู้นี้
บัดที่ต่ำเป็นพันตอมมาโอ้ยต้องซื้อเลขให้เป็นให้กลับเนี่ยบัดนี้ยิ่งตัวเดียวนะกุ้ม
ครับ
อืม
ใส่ได้ก็ออกตัวทั้งอย่างนั่นเลย ตัวศูนย์สามนี่
อะตอม
เอาเลย
ครับ
เราบอกว่าคันซื้อเลขเราบอกว่าให้กลับ
บอกเสี้ยนทั้งหลายเลย
เอ้ยกลับถือว่าเป็นวัง
จะมาเฮ็ดอันซื้อคือเจ้าเราบ่เฮ็ดเด้เราบ่
บอกเสี้ยนหวยทั้งหลายเขา
เออ
โอ้
เจ้า
ครับ
เขาที่กลับให้นะ
เราก็ เจ้าก็ถือให้ตลอดคันเจ้าซื้อน้ำลาวแม่นบ่
เหมือนที่ตอนที่ว่าจะเอาใส่ให้เลยนะ
แม่เขาเจ้าว่าถือเขาเจ้ายังนำอยู่เลขเฮาอยู่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมมัน
แล้วมันก็ลดตัวเดียวเนาะ
เมื่อมันนั่งนำนี่เขาอีแหม่มรอใจหมองพวกนี้ไปเกี่ยวหญ้านี่ก็
ค่ะ
ครับ
ออกไปยังได้ถามเด้อ
ค่ะ เขาก็ถามเบิ่งคลิปอยู่ได้เนาะพ่อ
เขาถามเขาเจ้าก็เบิ่งกีบนี่ถามตลอดเด้อ
ถามตลอดแม่นบ่ ครับ
มีคนถือบ่ม่วนเมื่อกี้พ่อ ทางบ้านเฮา
บ้านเฮามันก็
โมมีนะเนาะ
อืม
อาจจะมีเฮาก็สิบ่รู้เฮา
โมมีเพราะว่า
อืมอาจ
บ่รู้
ผ่านผ่านมาบ้านมันมีจำ
อาจมันสิมี
บ่
อืม
บ้านห้างเนี่ยก็จะมันเหือเลขน้ำหนึ่งเอง
อืม
คนอึดเงินพร้อมบ่แม่นเว้าดอก
กับเจ็ด กับเจ็ดเก้าหรือกับหยังเขาบ่ขายหรือ
เศรษฐกิจบ่ค่อยดี
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเป็นเลขอั้น
เออนั่นแหละ เขาบ่ขาย
แม่น
เขาเขาบ่เขา
เป็นเลขอั้นนะคะ
ถ้า
ท่านผู้ชม
ไผมากคู่เดียวก็ให้เขาเจ้าเรียน ศูนย์เจ็ดน่ะ
คู่
งก
อ๋อ
เดียว
งกคู่เดียวเลยโลก
ตาคู่เดียวศูนย์เจ็ดเลยแม่นบ่
เอาให้เขาเจ้าเรียนเลยถ้าเขาเจ้าก็นั่น
ครับ
ถ้าคู่เดียวบ่พอ
อืมใส่คู่เดียวเลยนั่นศูนย์เจ็ด
แสดงว่าพ่อน้อมเนี่ยให้เน้นๆศูนย์เจ็ดแม่นบ่ครับ
เออศูนย์เจ็ดผู้ใหญ่มาก
อืม
ดักกัดมาเบิ่งว่าลอตเตอรี่มืออื่นบ่ต่ำระหว่างสิบหรือยี่สิบบาท
ค่ะพ่อ
อืม
เอาเอาเสียอีหยังน่ะ
แม่โคสิไปทางไหนล่ะ
แม่โคเขาสิ
โอ้ติ
สายไฟ
สายมันของสายไฟเขาก็บ่เป็นหยัง
เอาละตกใจเบิดเนาะ
ลงไปเลย
พระเจ้าจกแล้วแล้วพระเจ้าว่าสิไปติ
มันคนละเจ้าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันก็
โอ้มันหลายเจ้าเนาะ โคกหนองนา
นะ ทายให้เสี้ยนทั้งหลายเอา
งวดนี้มั่นใจ
กับบ่หลายตัว
มันบ่หลายโจนะ
มั่นใจแห้งบ่พอ
ครับ
อืมห้วยมั่นใจจนกล้า
งวดนี้ ค่ะ
ได้กล้าเสียคุณเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นตัว
มันใจก็เรียกงวดนังหันจังนี่
เออเจ้าเจ้า
อันนี้บอก
งวดนี่
เจ้าของผู้เพชรนี่ก็มั่นใจนะนะ
ครับ
บอกคนน้อง
ค่ะ
อืม
งวดนี้จังเนี่ยก็เลยบอกคนน้องว่าถ้าจะบอกตัวเลขนะว่าเปรียวเพื่อน
อืม บ่ให้เราบอกโตนะเปียวเพียงน้ำกัน
โอ้ค่ะ
เปียวเพียงหันบาทนี่ เรียกต่ำบอกบอกบอกแต่เท่านี้นะบ่บอกเป็นโต
บอกแต่ว่าเลขตามเด้องวดนี้
เออเรียกต่ำ
ยังบ่บอกว่าโตสามโตคือ
เออ
เออ
ตัวใด
เลยว่าบอกทีละ
นี่เขาก็บอกเพิ่นนั่นพัด
ฮู้ความกันตัวนี้ บอกฮู้ความกันบอกฮู้ความกันก็หนูบอกให้จังไหน
เพิ่นนั่น หา
ฮู้ความกันบ่นี่
เออเดี๋ยวหูก็
ก็ฮู้ความกันนี่ล่ะ
เอาติ
หาก็หาก็หูเลย
เออพ่อใหญ่บ่ทันฮู้เด้
เอาติ ป้าด
นี่เขาก็ฮู้นี่เด้
เออ ถามถามอย่างกันกันแล้วว่าเลขตามตัวท่านจะบอกตัวเลข
คน เออ ผู้อันเพิ่นฮู้นั่นเพิ่นไปกรมค่ายผู้เจ้า
อ่ะพ่อน้อมสรุปให้เนี่ยสามตัวมี
คน สามตัวก็มีเจ็ด ศูนย์สาม ก็มี
แบ่งให้ครับ
มีมีศูนย์สาม แล้วศูนย์เจ็ด
เน้นตัวใดก่อนพ่อน้อม
เน้นศูนย์เจ็ด
เน้นศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ
เน้นศูนย์เจ็ด
ครับ
เออขีดเส้นใต้ก็ได้
เน้นเน้นศูนย์ครับเดี๋ยวสิ
เออ
อืมเออวงกลมไปเลย
วงกลมไปเลย
อืม ถ้าถ้าเอาตัวศูนย์สามร้อยหนึ่งเอาใส่ตัวนั้นโดดสามร้อย
ครับ ศูนย์สามร้อยหนึ่งศูนย์เจ็ดตรงสามร้อยแมันบ่
อืมสามร้อยไปของท่านอืมเน้นๆไปเลยหน้าปล่อยเน้นๆไป
ครับให้เน้นๆไปเลยแมันบ่
ดอกจัน
ครับ
เลยมันจัง
เน้นไม่เน้นเลยนะ
<laughs> วงกลมไปแล้ว
แสดงว่า
เออ
วงกลมไปแล้ว
งวดนี้มั่นใจหลายกว่างวดที่ผ่านมาเนาะ
มันใจหลายอยู่เพราะเพราะเพราะว่ามันบ่อันนั้นเรียกไผหรอก
มันบ่คือเลขคนอื่นเขา
น้ำ
เออมัน
แม่นบ่นี่
เออน้ำหนึ่งกับปอยงวด
บ่คือเรียกคนอื่น บ่ปล่อยดีละน้ำ
สามงวดก็ว่า
น้ำสองเฮานี่เราปล่อย
โอ้ติ
เป็นยังไงพ่อน้อมถามอาจารย์คักกันแม่นบ่
ถามคักแล้วอืม
อาจารย์ว่ามาแห้งคักกว่างวดนี่
อืมแห้งคัก
บ่ทันจะบอกตัวเลขงวดนี้คันได้หนอมว่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจังเนี่ยว่ะ
อืม
ตัวไหนวะเหี่ยว
อืม
เอาข้าสั่นก็ให้แฟนคลับถึงน้ำแน่เนาะพ่อเนาะ
ก็ใจใจแยกกันมา เออ
เนี่ยก็จัก
ให้แฟนคลับถึงน้ำแน่
ป้องกันนี่แหละนี่ก็ก็จะบอก
ครับครับโอ้หัวจักพร้อมกับผมนี่เนาะ
เออ
ก็ฮู้จังเขาก็ฮู้จักนี่เด้บ่ทันได้ฮู้เด้
เออเนี่ย
ครับ
อืม
เอาข้าสั่นก็ขอ
นี่เราบอกเขาเจ้าเลย
ไว้และอาจารย์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เออ เอามันใจบอกไป
ไม่ว่ามัน เกินร้อยคนเดียวแม่นเออเอองวดนี้เด้นี่
เกินร้อยแม่นบ่ครับเอาโอเค
สิป้าหลายงวดคักเท่าบ่เยินถ้าเขาเชื่อละ
งวดนี้ว่าสันมั่นใจหลายว่าสัน เลขต่ำมาแน่นอนเพิ่นว่า
มักที่สุดคือศูนย์สามทั้งนี้
เลขต่ำ
ครับ
กับอัน
เอาเอากูเคเลยเล่นสองตัว
ตายุทธศูนย์สามมันบอก
เออมักมัก
นี่ละเออ
ครับ
นี่นี่แต่มันต่ำก็ต่ำศูนย์สาม
พ่อน้องมักตัวใดศูนย์หยัง
ศูนย์เจ็ด
เพิ่นมักศูนย์เจ็ดเลขามันก็สองตัวเท่านั้น
อืม มันเท่านี้มันบ่ได้เลขหลายคู่
มักมักคนละตัว
ครับ
เนาะ
ค่ะศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามนั่นแหละสรุป
อืม อืม
เท่านั้นละ
เราเด่นทั้งสองตัวตัวนี้เลขากับอัน
อืม อืม
อาจารย์
โอ้ให้อันนั้นท่อกันเนาะ
เราไม่ต้องกลับก็ได้
ค่ะ
เออถ้าเบิ่งมันสิเข้าห้องเลขาหรือให้
ของอาจารย์
ของอาจารย์เท่านั้นล่ะ
ครับ
รอรุ่นเนาะค่ะเนาะ
รอรุ่นเลยสองตัว
ครับ ผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับเนาะคุณตายุทธเพิ่นก็ให้แนวทางมางวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับเพิ่นก็คำนวณมาได้ตัวเลข เจ็ดศูนย์สาม นะครับ เจ็ดศูนย์สาม ส่วนพ่อหนอมนะครับเพิ่นก็แยกชุดให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่าเน้นๆเลย ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์สาม ด้วยครับเด้อถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ